สวัสดีค่ะ พี่น้อง ชาวไทยชาวลาวเฮาชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หนูดีก็สิพามากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่ค่ะ เออ กับผักกาดดองอ่ากิมจิเนาะค่ะเนาะอืมที่หรือผักกาดดองทรงเครื่องที่หนูดีเฮ็ดอ่าสาธิตให้เบิ่งอาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะมื้อนี้หนูดีก็สิมาซิมค่ะ เออ เออ แล้วหนูดีก็สิเว้าถึงประโยชน์ของอ่า อาหารอ่า ชนิดนี้เนาะค่ะเนาะว่ามีประโยชน์ดีส่ำใดค่ะ เออ แล้วเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ เฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ ถ้าฮักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อเออ ถ้าหากเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเออ ไทยก็บ่เว้าไทยก็บ่ชัดเว้าลาวก็บ่ถูกเออ เออ ได้แล้วค่ะ กิมจิมื้อนี้กิมจิเม็ดกับขนมดอกอ่าขนมจีนน้ำยาค่ะ ขนมจีนน้ำยา กับผักกาดเลย กะหล่ำค่ะ มาได้อค่ะเด้อมื้อนี้จะพามากินกิมจิกิมจิ ขนมจีนน้ำยาผักดอง อันนี้ลูกสาว งามบ่ อันนี้สามี สามีหล่อบ่
กิมจิ
อืม แล้ว หนูดีก็สิเว้าถึงสรรพคุณมันเนาะค่ะเนาะ แบบ ผักกาดดองทรงเครื่องนี่มันมีสรรพคุณแบบใด นี่ค่ะ แซ่บ เป็นแล้วค่ะ ออกส้มๆเปรี้ยวๆหน่อยนึงเปรี้ยว แซ่บบ่มีหม้องติเลย อาหารลาว สปาเกตตีลาวค่ะ มื้อนี้ฝีมือลูกสาวเฮ็ดน้ำยาขนมจีน น้ำยาขนมตีนเออน้ำยาขนมจีน เท้าไก่เว้าสุภาพสุภาพเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่นบ่เพิ่น <laughs> เว้าถึงสรรพคุณของผักเอ่อดองเอ่อ เอ่อกิมจินี่เนาะค่ะ เออคันเว้าถึงสรรพคุณของมันนี่ก็ โอ้ ดี ดีมากเลยค่ะดีเลิศก็ว่าได้ แค่ผักดองนี่ก็ มันเฮ็ดให้ หน้าตาอ่อนกว่าวัย เว้าถึงประโยชน์ของกิม กิมจิเนาะค่ะเนาะเออ มันก็สามารถปรุงกินกับอาหารเอ่อทั่วไปได้เนาะค่ะเออบ่จำเป็นว่าสิกินแต่อ่า กิมจิอย่างเดียว อ่าอันนี้ก็ สามารถกินกับขนมเอ่อ ซึมก็ได้ค่ะ หรืออาหารฝรั่งเด้อค่ะเด้อเออ กิน เป็นกับแกล้ม สรรพคุณของมันเนาะค่ะเนาะ ก็อุดม เออสรรพคุณของมันเนาะค่ะเนาะเออมันก็มีโปรไบโอติกค่ะ ลดระดับไขมันในร่างกายของเราเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีข้อสามก็เรื่องของการ ถ้ากินกิมจิเป็นประจำนี่ค่ะเฮ็ดกินเองเนี่ย ถ้าเฮ็ดกินเองได้ก็เฮ็ดกินเองเนี่ยก็คือมันสิช่วยให้ใจเรามองเห็นได้ชัดเจนหรือสายตาดีนะคะ เพิ่นว่า แล้วก็สิช่วยให้ผิวพรรณเนี่ย เออสดใสแล้วก็ผมสวยพร้อมค่ะ ผมนี่สิสวยเด้อค่ะเพิ่นบอกเออถ้ากิน ถ้าเฮ็ดกินเป็นประจำ กิมจิ แล้วก็ยังป้องกันโรคมะเร็งทางเดินอาหารเนาะค่ะเนาะ ชนิดนี้เนาะค่ะเนาะยังช่วยให้ดูอ่อนกว่าวัยค่ะ ลดน้ำหนักได้พร้อมค่ะ แล้วก็ยังป้องกันโรคเอ่อกระเพาะอ่าโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร อันนี้ก็คือสรรพคุณของอ่ากิมจิเนาะค่ะเนาะ หนูดีก็เฮ็ดขึ้นมา ด้วยฝีมือเจ้าของค่ะ แซ่บเด้อล่ะค่ะ มันสิออกมีรสหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆอืมสามรสพอดี ผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ อืมแซ่บ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะอืม ฮัก ฮักสุขภาพก็ต้องลงมือลงมือเฮ็ดล่ะค่ะ เออ เลือกกิน เลือกเฮ็ด เลือกทำเนาะค่ะเนาะทำแต่สิ่งดีๆ เลือกกินแต่สิ่งดีๆ เออเฮ็ดแต่สิ่งดีๆต่อสุขภาพ ฮักตัวเองบ่ฮักตัวเองผู้ใดสิฮักเราล่ะคะ เออ ขอให้ทุกคนหันมาฮักตัวเองเด้อค่ะเด้อ เออ หนูดีไปล่ะพ้อกันเทปหน้าค่ะ เออ มีสิ่งดีๆก็สิมาเว้าสู่ฟังอีกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด ฮักเด้อค่ะเด้อ ไปแล้ว